สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ วันนี้บอยพามาดูเจ้าตัว E&C รุ่น 821S เป็นรางหน้า Keymod นะครับ 12 นิ้ว ตัวนี้เป็น Gen 2 ที่วางอยู่รอบๆ ก็จะเป็นอุปกรณ์พร้อมเล่นกับชุดแต่งภายในเล็กน้อยนะครับ ให้กับเจ้าตัวปืน เปิดกล่องมาเราจะได้ตัวปืน 1 กระบอกนะครับ รวมถึงแมกกาซีนนี่ครับ 1 อันเป็นแบบปั่นลาน ที่ผมวางไว้นี่ แล้วก็แต่งให้ดูนี่คือเป็นปืนที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ปืนเดิมหน้าตาก็จะอีกแบบหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ถ้าเทียบระหว่างปืนเดิมกับปืนแต่ง ผมก็จับแต่งไม่มากครับ สิ่งที่เราจะใช้งานกับเจ้าตัวปืน ผมขออนุญาตแนะนำเป็นพวกชุดพร้อมเล่นนะครับ ก็จะมีกระสุนชุดแบตนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ลิโพ จะมีหลายขนาดนะฮะ 15C 20C มีหมดเลย เอาที่คนเล่นชอบนะฮะ กับการใช้งานดีกว่า ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นชุดไฟ Titan Basic ครับ แล้วก็เฟือง BR 13:1 แบตเตอรี่เป็นปลั๊กดินนะครับ เพราะว่าจะใช้กับเจ้าตัวชุดไฟไททัน ชุด hop เป็น hop แม็กครับ แล้วก็ยางโพมิเทียส ด้านหน้าผมได้ตกแต่ง rail cover นะครับ เป็นแบบพลาสติกเนาะนุ่มๆนะฮะ แล้วก็ rail cover อันเล็กจับส่วนหน้าส่วนหลังเป็นแบบเดิมครับ พับได้ ส่วน body เป็น body NOVESKY ครับ ตกแต่งด้วยเจ้าตัวไกแม็กนะฮะสีทอง grip มอเตอร์แบบเดิมครับนี่แต่ว่ามอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์แต่งนะครับ แล้วเกียร์ผมได้ตกแต่งชุดไฟไททันลงไปแล้วกับชุดเฟืองที่วางอยู่ตรงนี้ ได้ทำการตกแต่งลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะตั้งมายิงแค่ semi นะครับ คือทีละนัด สามารถปรับจูนชุดไฟไททันได้นะ มีทั้ง semi auto semi semi นะครับ มีทั้งหมด 3 โหมดนะครับที่ตั้งได้ แต่ว่าส่วนมากก็แล้วแต่คนเล่นนะฮะ ตามหลักก็จะมี semi กับ auto นะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าตัว dot T2 นะครับ เป็นงาน PPT พร้อมขาสูง นี่ครับ สวยงามเป้าคมมากนะครับ ปรับได้ 12 ระดับ ศูนย์หลังเป็นแบบเดิมครับ พานท้ายผมแต่งนะ เป็นพานท้าย MOE แต่ว่าอันเดิมอาจจะเป็น CTR นะครับ grip มอเตอร์เป็นเหมือนเดิมครับ วันนี้มายิงให้รับชม แบบปรับแต่งนะฮะ กับบอยบ้านๆเล็กๆน้อยๆครับเผื่อใครอยากได้ ยิงทีสกิดแบบเบาๆ นิ่มๆ ไกลแบบ สกิดแล้วแบบป๊าบเข้าเลยอย่างเงี้ยนะ <laughs> อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับผม เวลาลงที่สนามถ้าไกลที่ไวกว่ามันก็อาจจะกระชับมือกว่าเวลาเรายิงนั่นเอง มาเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งครับ อีกฝั่งหนึ่ง body Noveske นะครับ ที่บอยวางไว้ขออภัยอาจจะติดติดนิดๆก็จะเป็น body Noveske ครับนี่เลย ยิงลายมาล่องลึกนะครับ อันนี้มีรหัสบอก safe semi auto เหมือนเดิมนะครับเนี่ย โอเค แต่ตัวนี้ถูกตั้งมาเป็น semi นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ใส่มาสำหรับ rail cover เนาะ grip เล็กๆ อย่างนี้นี่จับถนัดมากนะครับ เป็นงาน CNC ค่อนข้างสวย นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าดอดนะครับ ส่วนนี้ ก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรแตกต่างมาก เพราะว่าตัวนี้ผมจะแต่งภายในเยอะกว่า <laughs> ภายนอกนั่นเอง อุปกรณ์ที่วางอยู่ก็เป็น พื้นฐานหลายๆ คนที่อยากตกแต่งสำหรับเจ้าตัวปืน ใครหลายๆ คนก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าอาจจะแกะทำเองกันเลยทีเดียว แต่ถ้าแนะนำยังไม่มีพื้นฐานและยังไม่เคยแกะก็ส่งช่างดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่ละชิ้นมันก็มีมูลค่าที่สูงเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวชุดที่ผมมาวางไว้ตรงนี้ มาดูความยาวครับ รางหน้าเดิมเลยนะครับ ตัวเดิม 12 นิ้ว คีมอส ท้าย MOE ปรับระดับ 3 จะอยู่ที่ 76 เซน 76 เซนนะครับ ถือว่ากระเป๋าปืนหรือว่ากล่องปืนนี้สามารถใส่ได้เลยเคสปืนเนี่ย สบายๆ แล้วรุ่นนี้รุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ 821 มันจะมีหน้าสั้นกับหน้ายาวนะ มี 2 แบบครับ แต่ตัวนี้จะเป็นหน้าสั้น ถือว่าโอเค น้ำหนักอยู่ที่ 2.7 กิโลนะครับ ถือว่าไม่หนักมากเบาเบาเลย ที่ผมลองวัดดูรวมอุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ใช้ได้ครับ ต่อจากนี้เราจะทำการใส่แบตที่พานท้าย 1 จุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมายิง test กับเครื่องวัดกระสุนที่เตรียมไว้ วัดด้วยกระสุนขนาด 0.20 กรัมนะครับ แบตจะเป็นปลั๊กดินนะครับ แบบขนาดเท่าไหร่ก็ได้ 15C 20C แล้วแต่คนเล่น ส่วนตัวนี้เป็น loader ผมจะใช้ magazine เป็นแบบ PMAX 120 นัด ในการใส่กระสุนและบรรจุกระสุนนั่นเอง วิธีการใช้งานนะครับแบบนี้นะ กดลงไปเลยครับ ตามจำนวนที่เราอยากได้ แต่ว่า ส่วนมากแล้ว loader มันจะมี 90 นัด 120 จะมีหลายตัวมากที่เอาไว้เก็บกระสุนนะครับ มาใส่แบตก็ พันท้ายเป็นพันท้าย MOE นะครับ กดตัวนี้ แต่แบบเนี้ยมันเป็นตัวที่แต่งมันไม่ได้มาจากงาน E&C นะ มันจะมีแผ่นเหล็กตรงนี้ช่วยดันไม่ให้เจ้าตัวแกนกับพันท้ายเนี่ยมันสั่นคลอนได้ง่าย กดลงไปนะครับ กดตรงเหล็กตัวนี้ลงไปนี่ครับเดี๋ยวกดให้ดูกดแล้วดึงลงครับ แล้วก็ดึงดันออก ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำสายแบบนี่ครับจะเป็นหัวเจ้าตัวชุดไฟไททันปลั๊กดิน เดี๋ยวเราฟังเสียงนะครับ จะมีการแจ้งเตือนจากบอร์ดชุดไฟ สถานะเนี่ยถ้าพร้อมมันจะดังติดติดติดก็คือเราจะพร้อมยิงได้ละ เดี๋ยวขออีกรอบนะครับนี่คือการแจ้งเตือนของบอร์ดไททันบอร์ดไททันดียังไงนั้นนะครับเขาจะแจ้งเตือนหมดเลยถ้าชุดเฟืองเรามีปัญหาเอาง่ายๆชุดไฟ หรือว่ามอเตอร์ไม่ตรงล็อก ชุดลมแตกหักหรือว่าภายในเนี่ยมีน้ำมันหรือว่าอะไรเยอะเกินไปแจ้งหมดเลยนะครับ ก็คือรายละเอียดเขาเยอะมาก แล้วจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ครับ รออีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับผม ดังแล้ว หลังนั้นเราก็เก็บเจ้าตัวแบตนะครับเก็บไว้ให้ดีเลย เก็บแบตกับสายนะครับเก็บไว้ให้ดีเลยนี่ครับ แล้วแต่วิธีการเก็บของแต่ละคนนะครับแต่ผมก็จะเก็บให้ดีๆก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่พานท้ายไม่ได้ครับ นี่ดันแบตลงไป จากนั้นเราก็ดึงลงเหมือนเดิมครับ แต่จะแน่นนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบแต่งนะครับมันจะมีตัวดันเจ้าตัวพันท้ายไว้ เนี่ย พร้อมแล้ว ทดสอบดูนะครับเซมิก่อน ไกนิ่มนะฮะลองดู สกิดเท่านั้นนะครับ เสียงนี่แบบแสบหูมากเลย <laughs> นี่ครับมา ขออนุญาตเปิดเครื่องวัดกระสุน บรรจุกระสุน 0.20 กรัมบรรจุ นี่ครับผม โบะค้างได้นะครับ hop เป็น hop เดิมสีฟ้าโปรวิน ท่อรีดทองเหลืองเลยเดิมๆเลยลองมาดูว่าแต่งแค่ชุดเกียร์เนี่ย ระบบ ความแรงเนี่ยยังมาตรฐานดีไหมมาไปดูตบโบ๊ะซะหน่อย ลีลาจังเลยนะผมเนี่ย <laughs> โอเค semi ครับ ตอนนี้ 420 นะครับความแรง เดี๋ยวผมจะมาให้ดูความแรงนะ ขอแนบยิง ต่อนะ แบบต่อเนื่องเลยนะฮะ นี่ครับ เข้า safe นะครับผมเข้า safe แล้วนะ ย้ำนะครับโอเคเดี๋ยวเข้า safe ก่อนมาดู ความเร็วกระสุนจะสักเท่าไหร่ ยิงไปทั้งหมดกี่นัดแล้วเนี่ย36นัดนะครับ ไวมาก เนี่ยให้ดู นี่ครับ400กว่าหมดเลยนะครับดู ชุดลมกระสุน ดูความถี่ในการยิงนะครับ เนี่ย ผมถือว่าโอเคมากเลยนะ โอเคครับ เรามาเห็นกันเรียบร้อยแล้ว ย้ำนะครับตัวนี้ตั้งบอร์ดให้ยิงเฉพาะ semi นะครับไม่ได้ตั้งมาแบบ auto ด้วย นี่ เป็นไงครับการรีวิววันนี้ อาจจะมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับส่วนการเล่นเสร็จเราควรเก็บแบตทุกครั้ง และก็เคลียร์กระสุนทุกครั้งนะครับผมขออนุญาตเคลียร์กระสุนให้รับชมเคลียร์กระสุนยังไงนั้นนะครับเราก็ยิงทิ้งเลยสัก2นัดนะฮะลองยิงดู อย่างเงี้ยไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ นี่ ต่อไปถอดแบต แบตเนี่ยบางคนใช้แป๊บเดียวบวม และบางคนใช้นานเลยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าการดูแลรักษาอย่างที่บอกถ้าเราเล่นเสร็จเราควรเก็บแบตไว้ที่ข้างนอกแกนท้ายนะฮะเพราะว่าในเนี้ยมันจะเก็บความร้อนของเจ้าตัวแบตไว้อยู่มันจะไม่มีอากาศระบายพอเราเก็บไปปุ๊บ ความชื้นนะครับที่เราเก็บลงกล่องมันก็จะ ทำให้เจ้าตัวแบตเนี่ยบวมง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะเสียบสายอย่างนี้ค้างไว้ถอดให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยถอดเลยถอดเก็บเลยครับ ถ้าเราเล่นแล้วรู้สึกว่าเราเล่นไปเยอะแล้วเราควรชาร์จแบต ชาร์จให้เต็มเลยนะครับชาร์จให้เต็มเลย จนสัญญาณในตัวเครื่องชาร์จขึ้นมาเลยนะครับว่าโอเคแบตของคุณเต็มแล้วนะอันนี้เก็บได้เลยครับ นี่คือแน่นหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีตัวแผ่นเหล็ก ช่วยดันนี่ครับมันจะให้แน่นเลยมันไม่ก็แก๊กเหมือนงาน E&C ที่ให้มากับเจ้าตัวปืนนะครับ เรียบร้อย เป็นไงครับสำหรับเจ้าตัวปืน E&C รุ่น 821S Gen 2 ทำการตกแต่งภายในเรียบร้อยนะครับสำหรับรีวิววันนี้นะฮะโอ้ยเริ่มพันแล้วฮะลิ้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมบอยบ้านๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆได้เลยนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆนั้นเดี๋ยวบอยมาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ